สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ตะลอนทัวร์ ตะลอนธรรมสนทนากันกับทางท่านจันทร์แห่งสันติอโศกและดิฉันกุลธิดาชวนกุลนะคะนมัสการท่านจันทร์ค่ะ
เจริญธรรม
ท่าน
ยินดีต้อนรับ
ท่านจันทร์ขาในตอนนี้เนี่ยอยากให้ท่านจันทร์สอนธรรมะเรียกว่าเป็นการทบทวนธรรมะให้กับประชาชนหน่อย บางคนเนี่ยเรียนมาตั้งแต่เด็กนะคะ แต่ก็ลืมคำว่าอบายมุขอ่าหมายความถึงอย่างไรประกอบด้วยอะไรบ้างคะท่านจันทร์คะ
อะแปลว่าอะไร
ไม่ค่ะ
บายก็คือไม่สบาย
อ่า
อะบายแปลว่าไม่สบาย มุกเนี่ยแปลว่าหน้ามุกเธอเคยได้ยินไหมหน้ามุกประตู
อืม
หน้ามุกวิหารมุกแปลว่าประตูแปลว่าทางเข้า
อืม
แปลว่าที่มาก็จริงๆอบายมุขก็แปลว่าประตูแห่งความฉิบหาย
อืม
มีทั้งหมดหกประการ
ค่ะ
หนึ่งดื่มน้ำเมา
อืม
สองเที่ยวกลางคืนซึ่งปกติมันจะไปด้วยกันเลยนะ
ใช่ค่ะ
ดื่มน้ำเมาเที่ยวกลางคืนเที่ยวดูการละเล่น
มันไม่ดียังไงอะคะการละเล่น
การละเล่นก็ส่วนใหญ่มันก็จะไปอยู่ในเวลากลางคืนนั่นแหละ
อ๋อแปลว่าเราไม่ไม่ควรที่จะออกไปยามค่ำคืนแบบนี้ใช่ไหมคะ
แล้วมันก็จะ คือจริงๆมันเป็นเวลาพักผ่อนหลับนอน
อืม
พูดก็พูดเถอะดื่มน้ำเมาก็มักจะเป็นเวลากลางคืน
อืม
ดื่มน้ำเมาเที่ยวกลางคืนมันไปด้วยกัน
ค่ะ
เที่ยวดูการละเล่น
ค่ะ
เล่นการพนัน
อา
เล่นการพนันนี่เป็นข้อที่สี่
ค่ะ
ซึ่งก็เป็นทั้งกลางวันและกลางคืน
<chuckles> ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช่เออนี่นะยังดื่มน้ำเมาเนี่ยบางทีมันก็ต้องมีเป็นเวลา
ใช่แต่แต่ถ้าในอนาคตต่อๆไปเนี่ยเขา
เผลอๆจะมีตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
เขาก็เรียกร้องกันอยู่ว่าเออวันพงวันพระหรืออะไรใดๆก็ไม่ต้องห้ามก็ได้แล้วก็ขายไม่ต้องมีเวลาก็ได้อะไรแบบนี้
เนี่ยเห็นไหมตอนนี้ก็พยายามจะขยายเวลาที่ดื่มน้ำเมาเที่ยวกลางคืนเที่ยวดูการละเล่น
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็อยู่กลางคืนทับทางนั้นแหละ
อืม
การละเล่นเล่นตอนกลางวันก็ไม่เห็นสนุกอะเนาะโดยทั่วๆไปอะ
อืมมันก็อาจจะไม่แน่ก็ได้นะคะคือถ้าคน
ยังไงล่ะ
ก็ถ้าคนที่เขาผีพนันเข้าสิงอ่ะแอนว่ามันความสนุกถูกไหมฮะที่เราคุยกันตอนที่แล้วว่าที่รัชกาลที่ห้าท่านทรงบอกว่า
ใช่ตอนนี้คือการละเล่นไง
อ๋อ
ยังยังไม่ได้ไปถึงเล่นการพนัน
อ๋ออ๋อ
ถ้าการการพนันเนี่ยมันไม่มีเวลาละ
เออ แต่การละเล่นเนี่ยก็ต้องดูว่ายุคสมัยไหนใช่ไหมคะ อย่างสมัยนี้เนี่ย
อ่า
อย่างดูก็มันจะมีแบบเป็นโดมปิด
ก็
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอืม
ใช่ เขาก็ต้องพยายามทำกลางวันให้เป็นกลางคืนนะ
อา อะไรแบบนี้
อ่าอย่างโรงหนังเนี่ยต่อให้คุณไปนั่งในโรงหนังเวลากลางวันนะเขาก็ต้องทำทำให้โรงหนังมืดเหมือนเวลากลางคืน
ใช่ใช่ค่ะ
ประมาณนั้นเป็นต้นการละเล่นส่วนเล่นการพนันเนี่ยมันจะหนักกว่าทุกข้อที่กล่าวมา
อืม อืม
ตรงที่ว่ามันไม่มีกลางวันกลางคืน
ใช่ค่ะ
มันจะเล่นก็เล่นได้หมดเลยทีเดียว
ใช่
คบคนชั่วเป็นมิตรอันนี้เป็นข้อต่อไปข้อที่ห้า
ที่ห้า อ๋อ คบคนชั่วเป็นมิตร
คบคนชั่วเป็นมิตรคนชั่วคือคนประเภทไหนก็คือคนประเภทดื่มน้ำเมา
อ๋อ
เที่ยวกลางคืนเที่ยวดูการละเล่นเล่นการพนันนั่นแหละ
อื
ทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยเป็นลักษณะของคนชั่ว
ม ถ้า ถ้าเราคบคนเหล่านี้
ถ้าเราคบคนสี่ประเภทที่กล่าวมาแสดงว่า
แม้ว่าเราจะไม่ได้เป็นคนแบบนั้น แต่เราคบคนพวกนี้
ต่อให้เรา ต่อให้เราไม่เป็นคนเที่ยวกลางคืน
อา
ดื่มน้ำเมาเที่ยวกลางคืนเที่ยวดูการละเล่นเล่นการพนัน เราไม่ได้เป็นคนประเภทนี้เลยนะแต่ถ้าเราคบคนประเภทนี้ สักวันหนึ่งเราก็จะเป็นคนหนึ่งสองสามสี่
อื ม
มันเป็น automatic อ่ะ
อืม
มันเป็นอัตโนมัตินะ
อืม ค่ะ
คือถ้าเธอไปคบใคร เธอก็ต้องมีนิสัยเอ็นเอียงไปในทำนองอ้าวเธอบอกว่าฉันเป็นคนไม่ดื่มเหล้านะ
อืม
แต่ฉันไปร่วมวงกับเธอได้ฉันไม่รังเกียจเธอดื่มก็ดื่มไป
อา อา
ฉันดื่มน้ำเปล่าหรือฉันดื่มน้ำอัดลม
อา
บางคนพูดแบบนี้บางคนทำแบบนี้ด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ มี
มีอาตมารู้ว่ามีแต่ถามว่าคุณจะทำไปได้นานสักขนาดไหน
ถูกต้องค่ะท่านจันทร์คะ
<laughs>
วันที่ หนึ่ง ผ่านไป วันที่สอง
เออ
ผ่านไป
เออ
เดือนที่ หนึ่ง ผ่านไป ปีที่ หนึ่ง ผ่านไป มันก็สักวันหนึ่งอย่างที่ท่านจันทร์บอกจริง
น้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อน
ๆ แบบ อะ สักหน่อยสิล่ะ ลองอะ แบบพอเป็นพิธีกุ้มกิ่มเข้าสังคมอะไรก็แล้วแต่จะหาข้ออ้าง
นั่น มันมันจะหยวนเนี่ย
ใช่
คือกิเลสเนี่ยมันพร้อมจะไปตามกิเลส
แล้วพวกนี้ก็ต้องยุ
อ่า
โอ้โฮ เฮ้ย หน่อยหนึ่งน่า อะไรแบบนี้
นั่นหน่อยหน้าหน่อยหน้า <laughs> ก็เออถ้าเป็นน้อยหน่าไม่สู้กับอะไรอะแต่ถ้าหน่อยหน้าเนี่ยนะเออโอกาสที่จะพลาดมันเป็นไปได้สูง
<chuckles> ใช่ค่ะ
เหมือนกับผู้หญิงเนี่ย
อืม
ต่อให้ใจแข็งขนาดไหนถูกผู้ชายตามจีบอยู่ยังไม่
เออใช่
ลดลาวาศอกเนี่ย
ใจอ่อน
ไม่มีรอด ก็
อ่อนใจเลย
ก็ขนาดอดีตรัฐมนตรีคนหนึ่ง คุยกับอาตมาว่า ผมยืนยันนะว่าถ้าผู้ชายคนไหนใช้ความพยายามกับผู้หญิงคนใดเนี่ยไม่มีผู้หญิงคนไหนรอดความพยายามของผู้ชายคนนั้น
อืม จริงค่ะ
อันนี้อดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกเอ่ยชื่อให้ก็ได้พันเอกดอกเตอร์ชินวุฒิสุนทรสีมะซึ่ง
อืม
บัดนี้น่าจะเสียชีวิตไปแล้ว เขายืนยันเลยทีเดียวว่ากิเลสเนี่ยน่ากลัวมาก
อืม ใช่
มันเหมือนกับรูรั่วของเขื่อน ถ้าคุณปล่อยให้เขื่อนเนี่ยมีรูรั่วสักนิดเดียวอะ
อา
ผลปรากฏว่า
มันจะค่อยๆขยายขยายขยายขึ้นเรื่อยๆนะคะ
และจะพังทั้งเขื่อน ในที่สุด
อืม
คาสิโนเนี่ยถ้าคุณปล่อยว่าเธอนะ เขาจะเปิดแค่แปดจังหวัดเองอะ
แล้วก็อุ้ยมันมีไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยอีบ่อนเนี่ย
นั่น นั่นแหละ
อ่ะ
ปรากฏว่าที่ประเทศสิงคโปร์ซึ่งคุณภาพการจัดการของประเทศเขาความโปร่งใสเขาเนี่ย
อันดับต้น
อยู่ อันดับ top five อะ
ใช่ค่ะ
คือหนึ่งในห้า <laughs> คือการควบคุมบังคับกฎหมายเขาอะนะเช่นห้ามคนตั้งแต่อายุนี้ไม่ให้เข้า
อืม
แล้วก็ห้ามคนที่ไม่มีเงินมากกว่า ตีตั๋วเกินกว่า ห้าพัน บาทไม่ให้เข้าอ่ะ
ค่ะ
คือสิงคโปร์ก็คือสิงคโปร์ห้ามก็คือห้าม
อืม
แต่ในขณะที่ประเทศไทยเนี่ย อันดับสิงคโปร์หนึ่งในห้าใช่ไหม
ค่ะ
ประเทศไทยตอนนี้
ร้อยกว่า
หนึ่งศูนย์แปด
<chuckles>
อยู่ในอันดับเกือบเกือบเกือบจะโหลแล้ว การบังคับใช้กฎหมายเนี่ย
ค่ะ
จริงๆอาตมาไม่ห้ามคาสิโนนะถ้าหนึ่ง คาสิโนเนี่ย จะไปตั้งอยู่ในประเทศที่เขาควบคุมประชาชนได้
อืม
อย่างสิงคโปร์เป็นต้นแต่แม้กระนั้นสิงคโปร์เนี่ย เขาก็ยังไม่ได้ถือว่าเป็นผลงานที่น่าภาคภูมิใจเลยนะ ว่ากันว่าถ้าสิงคโปร์ไม่ตั้งบ่อนคาสิโนในประเทศเนี่ย สิงคโปร์จะเจริญกว่านี้นะ
อ้าวเหรอคะ
ใช่ถ้าใครบอกว่าดูสิเศรษฐกิจสิงคโปร์เจริญนะ
อืม
คุณไม่คุณไม่ไปดูรายละเอียด
อ่า เพราะว่ามันหนีไม่พ้นเรื่องของปัญหาอาชญากรรมต่างๆ
คือถ้าคาสิโนไม่ตั้งขอโทษสิงคโปร์ไม่ตั้งบ่อนคาสิโนเนี่ย สิงคโปร์จะไม่จะดีกว่านี้
อืม
แต่เท่าที่ดีอยู่ณปัจจุบันนี้ มันมีตัวคาสิโนมาฉุดดึงอยู่และแม้กระนั้นสิงคโปร์ก็มีอยู่สองแห่งเองนะ
อืม
มีคาสิโนอยู่สองแห่งเองนะ
ค่ะ
ลาสเวกัสเนี่ยเขาก็ไปตั้งในที่ที่มันเป็นพื้นที่ที่ทำอะไรไม่ได้
ทะเลทราย
ใช่ไหม
ค่ะ
เออถ้าคุณไปตั้งที่คุณไปตั้งที่ทุ่งกุลาร้องไห้สิ ฉันก็ยังพอจะลดการต่อต้านลงบ้างแม้จะยังต่อต้านอยู่ก็ตาม
<chuckles> ค่ะ
แต่นี้คุณมาตั้งภูเก็ตมาตั้งเชียงใหม่มาตั้งกรุงเทพ
กรุงเทพ
ตั้งพัทยาหัวหิน
ใช
ตั้งอะไรต่างๆนานาในที่ที่คนเข้าถึงได้ง่ายเนี่ย
่
แล้วลูกไทยหลานไทยจะเป็นอย่างไรพูดก็พูดเถอะพี่ชายอาตมาตายในบ่อนคาสิโนนะ
โอ้โฮ
พี่ชายของอาตมาซึ่งเป็นตำรวจนะนะ
โอ้
เป็นตำรวจเป็นนายตำรวจด้วยยศพันตำรวจโท
เรื่องนี้ขอขยายต่อตอนหน้าได้ไหมคะท่านจันทร์คะ
ยินดีต้อนรับเต็มที่
นมัสการค่ะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ